สวัสดีครับ วันนี้พบกับสินแสนโมนะครับในช่วงบ้านดีเสริมมงคล เรามาดูกันว่าบ้านนี้จะเป็นมงคลยังไง เดี๋ยวตามสินแสไปดูกันเลยครับ และตอนนี้นะครับเรามาอยู่กับลานหน้าบ้านหรือเรียกว่าปากประตูมังกรของบ้านหลังนี้นะครับ บ้านหลังนี้เนี่ยตกบ้านตุ้ยนะครับ ซึ่งบ้านหลังนี้เนี่ยเราเรียกปากประตูมังกรที่ด้านหลังอาจารย์อยู่เนี่ยเราเรียกว่ากังปี้นะครับ ซึ่งเป็นมังกรตัวที่เกี่ยวกับธาตุน้ำเพราะฉะนั้นบ้านหลังนี้เนี่ยจะมีเรื่องเกี่ยวกับธาตุน้ำค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นคนที่จะมาอยู่บ้านหลังนี้ได้นั้นเนี่ยอาจจะต้องดวงส่งเสริมหนุนนำธาตุไม้ แล้วก็ธาตุดินนะครับ เพื่ออุ้มชูแล้วก็ซับน้ำให้มีความเจริญรุ่งเรืองนั่นเองนะครับ และสำหรับตอนนี้นะครับสินแสนโมอยู่กับปากประตูมังกรหรือว่ากังปี้นั่นเองนะครับ ซึ่งปากประตูมังกรเนี่ยเดิมที่อย่างที่เราได้คุยกันในหลายคลิปนะครับ ว่าปากประตูมังกรที่เป็นไม้แบบนี้เนี่ยจะเสริมความมงคล ความมั่นคง เป็นสิริมงคลให้กับเจ้าบ้าน แต่บ้านหลังนี้ใช้คำว่าแต่นะครับ บ้านหลังนี้ตกปากประตูมังกรตกพิฆาต เพราะฉะนั้นเนี่ยเราอาจจะต้องมีการปรับแก้เรื่องของปากประตูมังกรเสียใหม่นะครับ อาจจะต้องมีการติดไฟเพิ่ม และทำจุดรับพลังงานตรงนี้นะครับ ซึ่งบริเวณตรงนี้ถ้าเกิดใครมาซื้อบ้านหลังนี้ ตามหลักฮวงจุ้ยที่ดีควรเปิดประตูหน้าบ้านให้โล่ง เปิดประตูทิศทางนะครับ ตรงประตูนี้ให้เปิดประตูกว้าง รับสิริมงคลรับโชคลาภนั่นเองครับ และสำหรับตรงนี้นะครับ บ้านหลังนี้นะน่าจะทำประตูไว้สองที่ ซึ่งประตูหลังเนี้ยเดิมทีนะครับ ตรงกับประตูในห้องครัวตามหลักฮวงจุ้ยเราเรียกว่าการไหลผ่านของเงิน การไหลผ่านของสิ่งที่เป็นอัปมงคล หรือสิ่งที่ไม่ดีเนี่ยจะเดินทางเข้าบ้านได้สะดวก เพราะฉะนั้นผู้ที่ซื้อบ้านหลังนี้อาจจะต้องมีการปิดหรือตีทำเป็นหน้าต่าง หรืออาจจะมีการถอดลูกกรงซึ่งลูกกรงแบบนี้ตามที่สินแสเคยพูดในหลาย ๆ คลิป ว่ามันเป็นเรื่องของการกักขังตัวเองนะครับ และยิ่งทำสีทึบแบบนี้ทำให้บ้านดูอึมครึมไม่โล่งไม่โปร่ง การเงินทองไหลมาเข้าได้ไม่ทั่วถึงนั่นเอง เพราะฉะนั้นผู้ที่จะเข้ามาอยู่ในบ้านหลังนี้ สิ่งแรกที่คุณควรทำคือการปรับแก้ ซึ่งตรงนี้ทางเรามีการบริการปรับแก้ให้ด้วยนะครับ ไม่ต้องกังวลเลย เมื่อปรับแก้แล้วสินแสจะเปลี่ยนให้ตรงนี้เป็นจุดรับมงคล จะมีธาตุน้ำเสริมเกี่ยวกับเรื่องของสายน้ำฟ้าดิน กระจกสายน้ำขุนเขา เพื่อเพิ่มธาตุดินและธาตุไม้ความอุดมสมบูรณ์ให้เกิดขึ้นในบ้านหลังนี้ด้วยครับ และตอนนี้นะครับสินแสก็ได้มาอยู่กับเขาเรียกว่าจุดหัวใจของมังกรนะครับ หรือกังปี้มังกรธาตุน้ำบ้านหลังนี้นะครับ เนื่องจากว่ามังกรเป็นมังกรธาตุน้ำประตูทางเข้าด้านหน้าใหญ่ เพราะฉะนั้นเราจะปรับทิศทางตรงนี้ให้เป็นทิศทางที่เขาเรียกว่าเป็นสิริมงคลกับคนที่อยู่อาศัย เราจะมีการเปลี่ยนวอลเปเปอร์ใหม่นะครับเสริมความเป็นสิริมงคลเป็นพระพุทธรูปหล่อรูปแกะสลักหรือรูปปูนปั้นต่างๆนะครับที่เป็นเทวรูปเทวาลัยอาจจะเป็นทางด้านสายพุทธก็ได้สายพราหมณ์ฮินดูก็ได้ตามแต่คนนับถือนะครับแต่เดียวกันในขณะเดียวกันเมื่อใครมาบ้านหลังนี้ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็เหมือนกับเคารพคนในบ้านเพราะฉะนั้นจุดตรงนี้นะครับเมื่อเป็นบ้านตุ้ยแล้วจุดตรงนี้อยู่ในเรื่องเกี่ยวกับเจริญด้วยอายุเพราะฉะนั้นจุดตรงนี้ถือว่าเป็นจุดที่เป็นมงคลกับคนในบ้านหลังนี้ครับและตรงนี้นะครับหลายๆคนอาจจะบ่นกันหลายๆเสียงนะครับตามที่สินแสเคยไปตรวจฮวงจุ้ยให้กับหลายๆที่นะครับสินแสนโมเจอปัญหาอย่างหนึ่งบ้านหลายๆหลังมักจะมีบันไดทางขึ้นชั้นสองอยู่กลางบ้านเราเรียกว่าการตัดผ่านหัวใจมังกรนะครับแต่ว่าตรงจุดนี้เนี่ยไม่อยากให้ทุกท่านที่ชมคลิปวิดีโอนี้กังวลนะครับเรามีวิธีการปรับแก้ไขแต่เรามาพูดถึงบ้านหลังนี้กันก่อนบ้านหลังนี้นะครับบันไดอยู่บริเวณจุดห้าผีของบ้านนั่นแปลว่าเป็นอัปมงคลทำให้คนที่อยู่ในบ้านหลังนี้แต่เดิมอาจจะเกิดปัญหาหนึ่งอุบัติเหตุนะครับมีเรื่องของไฟฟ้าลัดวงจรนะครับอุบัติเหตุอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆแต่ในขณะเดียวกันเราสามารถปรับการแก้ไขได้บริเวณด้านช่องทางนี้นะครับเราเรียกว่าเราจะเรียกว่าทางมุมอับนะครับหรือพลังที่เป็นทางลบนั่นเองเพราะฉะนั้นเราอาจจะมีการเสริมด้วยเรื่องของธาตุมงคลติดหลอดไฟให้สว่างเพิ่มขึ้นนะครับแล้วไฟจะต้องเปิดไว้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเพื่อเปลี่ยนพลังงานลบให้เป็นพลังงานบวกไล่สิ่งอัปมงคลบริเวณตรงนี้ควรจะมีราวนะครับอาจจะต้องเสริมเติมแต่งซึ่งเราก็จัดทำให้เช่นเดียวกันส่วนบริเวณด้านบนเราจะเสริมด้วยแจกันดอกไม้และฝังธาตุเข้าไปซึ่งจะทำให้คนในครอบครัวนะครับเพิ่มความอุดมสมบูรณ์และเพิ่มสิ่งที่เรียกว่าขับไล่ความเป็นอัปมงคลเสริมมงคลเข้าไปนั่นเองครับครับและตอนนี้นะครับสินแสนโมมาอยู่ที่อีกหนึ่งจุดนะครับซึ่งต้องบอกว่าจุดนี้เนี่ยมันไปตกในเรื่องของภัยพิบัติของบ้านเช่นเดียวกันแต่บังเอิญว่าจุดนี้เป็นประตูห้องน้ำทิศทางห้องน้ำตามที่สินแสนโมเคยพูดไว้อัปมงคลเจออัปมงคลเป็นมงคลเพราะฉะนั้นคนที่จะย้ายเข้ามาอยู่ในบ้านหลังนี้นะครับไม่จำเป็นจะต้องทุบห้องน้ำโอเคครับตอนนี้เรามาอยู่เรียกว่าเป็นห้องนอนใหญ่บนชั้นสองด้านบนนะครับสำหรับบ้านหลังนี้บ้านเลขที่ แปดสิบห้าทับแปดสิบเจ็ด นะครับบ้านหลังนี้เนี่ยต้องบอกว่าห้องนอนเนี่ยเนื่องจากว่าประตูหน้าบ้านตกในเรื่องของอายุวัฒนะแล้วนะครับตกในเรื่องของที่เรียกว่าความเป็นมงคลห้องนอนนี้ก็เป็นมงคลเช่นเดียวกันนะครับทิศด้านบนกับทิศด้านบ้างเราเปรียบเสมือนทิศเดียวกันเพราะฉะนั้นห้องนอนนี้ครับเสริมด้วยของความมงคลแต่ การจะหันหัวเตียงหรือทิศทางหัวเตียงนี้นะขึ้นอยู่แล้วแต่ละบุคคลนะครับหรือสำหรับคุณผู้ชมที่ดูอยู่แล้วต้องการอยากจะให้จัดห้องนอนนะครับเพื่อเสริมทรัพย์เราก็สามารถวางค่ายกลเรื่องเกี่ยวกับการเสริมทรัพย์ได้บริเวณทิศทางตรงนี้เป็นการรับกระแสพลังงานลมเราเรียกว่าเป็นทิศทางของลมไหลน้ำไหลเงินไหลเข้าบ้านนะครับเพราะฉะนั้นทิศทางด้านบนจะต้องปรับเสริมในเรื่องของสีของห้องอาจจะมีการเปลี่ยนสีใหม่เพื่อให้เรื่องเกี่ยวกับความสบายหูสบายตานะครับแล้วก็ทำให้คนที่อยู่ในห้องนี้เนี่ยนอนหลับได้อย่างเต็มอิ่มแล้วก็มีแรงที่จะทำงานนั่นเองนะครับโอเคครับแล้วตอนนี้นะครับซินแสนโมก็อยู่บริเวณชั้นสองใจกลางชั้นสองนะครับซึ่งจะเห็นด้านหลังเนี่ยทางด้านซ้ายมือของผมเนี่ยจะเป็นอีกหนึ่งห้องและทางด้านขวามือของผมก็จะเป็นอีกหนึ่งห้องเช่นเดียวกันแต่เรามาพูดทางด้านขวามือก่อนนะครับขวามือเนี่ยเนื่องจากห้องเนี่ยตกอยู่ในเรื่องของอายุของบ้านซึ่งจะส่งเสริมมงคลให้กับบุตรหลานหรือลูกที่เกิดหนึ่งเป็นผู้หญิงสองเป็นพี่คนโตถ้าบ้านไหนหรือท่านผู้ชมที่ดูอยู่มีลูกคนโตและเป็นบุตรสาวให้นอนห้องนี้จะส่งผลเรื่องของหน้าที่การงานแล้วที่สำคัญถ้าเกิดว่าเจ้าของบ้านที่อยู่กันอย่างเขาเรียกว่าข้าวใหม่ปลามันห้องนี้ก็สามารถแปลเปลี่ยนเป็นห้องเบบีหรือห้องทำงานได้นั่นเองนะครับซึ่งถ้าเกิดห้องนี้เปลี่ยนเป็นห้องทำงานก็จะเสริมในเรื่องของลาภยศชื่อเสียงเงินทองตำแหน่งในหน้าที่การงานให้กับเจ้าของบ้านหลังนั้นๆถ้าเป็นสุภาพสตรีแน่นอนอย่างที่เราเคยบอกแล้วสุภาพสตรีเนี่ยเป็นเสือขาวสุภาพบุรุษเราเรียกว่ามังกรนะครับถ้าเกิดจัดทิศทางห้องทำงานอาจจะมีการถ้าเป็นผู้ชายจะต้องทำงานนั่งฝั่งนี้ถ้าเป็นผู้หญิงจะต้องทำงานชิดกำแพงฝั่งนี้นั่นเองนะครับถึงจะเสริมสิริมงคลให้กับเจ้าของบ้านได้ครับส่วนต่อมาเรามาดูห้องนี้กันห้องนี้เนี่ยบังเอิญว่าตกในเรื่องของทิศภัยพิบัติเพราะฉะนั้นห้องนี้จะต้องมีการปรับแก้นะครับสำหรับท่านใดที่ซื้อบ้านหลังนี้แล้วห้องนี้สามารถทำเป็นห้องพระก็ได้เพื่ออะไรเพื่อความนำสิ่งมงคลเข้ามาในบ้านหลังนี้นะครับเป็นจุดใจกลางของบ้านเช่นเดียวกัน ตรงนี้หรือเราอาจจะทำเป็นห้องเก็บของก็ได้หรือเป็นห้อง สำหรับทำสมาธิก็ได้เช่นเดียวกันนะครับก็สามารถที่จะปรับแก้ทิศทางได้แต่ในขณะเดียวกันอาจจะต้องปรับเปลี่ยนเรื่องของสีของห้องเนื่องจากว่าทิศทางความเป็นมงคลลมไม่ได้ไหลพัดมาทางด้านนี้ทำให้ห้องนี้ร้อนอาจจะต้องมีการเปิดหน้าต่างหรือเปลี่ยนหน้าต่างเปลี่ยนผ้าม่านใหม่อาจจะเป็นบานเกล็ดเพื่อรับลมให้ดียิ่งขึ้นนะครับและอีกจุดหนึ่งนะครับที่อาจารย์อยากจะเน้นย้ำเป็นพิเศษเลยนะครับเนื่องจากว่าจุดนี้เนี่ยเป็นจุดประตูห้องน้ำซึ่งจะตรงกับประตูเอ่อเขาเรียกว่าบันไดทางเดินขึ้นมานั่นเองนะครับพอบันไดตรงกับห้องน้ำนะครับเราเรียกว่าจุดนี้เป็นจุดผีผ่านหรือจุดสิ่งมงคลอัปมงคลนั่นเองนะครับวิธีการแก้ อาจจะมีการตั้งโต๊ะเล็กๆ เสริมด้วยแจกันธาตุและที่สำคัญครับ อาจจะมีการตีผ้าม่านปิดเพื่อให้ดูแล้วเนี่ยสบายตาไม่ดูแล้วอึดอัดนะครับ เมื่อเราเปิดเมื่อเราเดินขึ้นมาปุ๊บเจอห้องน้ำเลยเนี่ยสิ่งที่เราจะคิดถึงก็คือหนึ่งคือความทุกข์ความอมทุกข์ความไม่สบาย ความไม่เป็นส่วนตัว เพราะฉะนั้นเนี่ยควรจะมีการปิดกั้นห้องน้ำนี้นะครับถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้ แต่ควรจะต้องมีการทำผ้าม่านปิดนั่นเองครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็มีบริการดูแลให้กับคุณลูกค้าทุกๆท่านด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับซินแสนโมฮวงจุ้ยสามประสานคงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับใครที่ชมคลิปวิดีโออยู่ตรงนี้นะครับเฮงเฮงรวยรวยปังปังทุกคนนะครับ